สวัสดีครับสำหรับการรีวิวนะฮะ Happy Meal ของเล่น Happy Meal ชุดเรื่องลับแก๊งขนฟูของเราก็ดำเนินมาถึง 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คือ บัดดี้กับคลิก กับคล็อกนะฮะ
คลิก
แบบที่ 78 นะครับ คล็อก 78 นะจากที่รีวิวไปแล้วนะครับก็คือเจ้า แม็กนะ ดุ๊ก โคอี้กิจเจตถั่วหวานและก็สโนว์บอลนะครับวันนี้เราก็จะมาดูแบบ 78 นะ โอเคกล่องเขาก็ กล่องธรรมดานะครับเกมไป นะ แบบที่ 7 นะไอ้บัดดี้นะหมาไส้กรอก บัดดี้ คล้ายๆกับตัวไอ้สลิงกี้ใน Toy Story เลยนะ แล้วก็ตัวนี้อยากได้มากที่สุดเลย เขาชอบจระเข้ชอบสัตว์ประหลาดเลย <laughs> นะครับคือเจ้าคล็อกนะครับแบบที่ 8 นะ โอเค มาดูบัดดี้ก่อนนะครับนี่สติ๊กเกอร์ โอเคครับ บัดดี้นะฮะ เป็นหนุ่มดัชชุนจอมเหน็บแนมลองจับที่ขาหน้าและขาหลังแล้วยืดออกโอ้โหยืดได้ยาวมาก ไม่ใช่แค่นี้เจ้าบัดดี้สุดฮายังมีความสามารถในการดัดตัวอีกด้วยอยากรู้ว่าจะงอตัวได้ท่าทางไหนบ้างลองไปพิสูจน์กันเลย โอเค นะครับโชว์ไกลหน่อย ไกลเสือ บัดดี้ นะฮะก็ คำแนะนำให้ยืดนะเดี๋ยวมาดูกัน ดูตัวมันก่อน ยืดได้ งอได้ด้วย นะครับประมาณนี้นะครับเจ้าบัดดี้ ต่อไปคือเจ้าตัวนี้ นะครับเบอร์ 8 คล็อกเป็นจระเข้เป็นสมุนของสโนว์บอล นี่ครับ
นี่อยู่นี่
สมุนของเจ้าสโนว์บอล เรียกสมุนมาลูกน้องอะเนาะ คล็อก คล็อกเจ้าจระเข้คล็อกลองจับลำตัวของมันแนบกับพื้นแล้วเดินหน้าถอยหลังทุกคนระวังให้ดีคล็อกจอมขย่ำมุ่งหน้ามาทางนี้แล้ว โอเคคล็อกจอมขย่ำ ถุงเขาเป็นแบบ ความยาวนี้ คล็อกนะครับก็ไถไปมันจะอ้าปากได้ อ้าปากหุบปาก ดูตัวมันก่อน มีล้อตรงนี้นะฮะ โอเค
เหมือนจิ้งจกเลย
แล้วมันจะ ไม่มีฟันด้วย ประมาณนี้ครับคือประมาณว่า ถ่ายไปปากมันจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยจุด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  โอเค นะครับ Happy Meal นะครับเรื่องลับแก๊งขนฟู8แบบนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ